สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ FC ทุกคน ทักทายในช่วงเย็นวันนี้รอบดึก ก่อนที่จะกินข้าวพักกันไปตลาดมาแล้วนะคะ ไปตลาดมาแล้วได้อะไรได้หลายหลายอย่างอู้สารพัดสารเพของอยู่ของกิน ขนมจีนน้ำยา ไปซุปปักมี่มันน้ำ ได้ผลไม้นี่เห็นไหมพี่เป็นผลไม้ที่พี่ชอบกินอย่างหนึ่ง อะไรก็กินได้มาผลไม้เนี่ยพี่ ถุงละ มันนิ่ม
ล้างแล้วก็กิน
มันเน่าเฮ้ยมันก็ผสมมายังไม่ได้ล้างว่าจะโชว์ซะหน่อยดัน หยิบลูกเน่ามาโชว์
นี่ลูกนี้สีดี
มันก็สวยอยู่นะแต่ ว่ะ
นี่ลูกนี้สวย
30 บาทมันก็ถูกอยู่นะถุงหนึ่งเป็นกิโลดูดิทุกคน จะล้างใส่ถาดไว้กินผลไม้ก็เยอะนะเต็มเลยเธอ แต่ก็เห็นอะไรก็อยากซื้อกำลังว่าจะไปหยิบทุเรียน ขีดละ49 บาทเนื้อมันน่ะ อ้าวพอจะกำลังจะหยิบก็พอจะซื้อได้อยู่สัก 2-3 ขีดก็ซื้อได้อยู่สักภูหนึ่งอะไรเงี้ยมันนึกว่าตัวเองเจ็บคอเป็นไข้อยู่เสียงแปลงอยู่วางเลย <laughs> ไม่ได้กินนานแล้วไง ก็เลยวางปวดหัวอยู่น่ะกลัวมันจะ ยิ่งซ้ำเติมเนี่ย ทุกคนก็เลยไปตลาดปตท.มาแล้วไปตลาดปตท.มาแล้วก็มา รอน้องสุนีเขาเอาของไปส่งลูกอยู่เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน พักผ่อนพรุ่งนี้ก็จะไป วัดวีระโชติใช่ไหม วัดวีระโชตินะคะไปทำสิ่ง ให้ไป ทำให้ตัวเองเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ไปวัดไปอะไรไป มาเที่ยวก่อนเบาเล่าน้ำไทยน้ำหล่ะเนาะบางคนก็จะไม่ค่อยจะรู้เรื่องบางคนก็มีติว่าตีบนทำไมไม่พูดไทยมันมีนะฟังแล้ว รำคาญ เจ็บหู ฟังไม่รู้เรื่องรำคาญพูดไทยก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยก็คือข่อยเป็นลาวแหม่ข่อยคนอีสานแหม่ไทยอีสานแหม่ข่อยก็บอกลาวปนไทยบอกไทยปนลาวก็เป็นสไตล์ของข่อยอยู่แล้ว แต่เจ้าก็อย่าว่าข่อยคักหลาย รำคาญวันนี้แหม่เธอถุงเขาว่าให้พี่ จะพูดไทยก็ไม่พูด ฟังเจ็บหูไม่รู้เรื่องรำคาญเหรอวะเอ้ารำคาญก็จะเข้ามาฟังทำไมเนาะ
ไทยโคราช มาพูดไทยโคราชให้เขาฟัง
ไทยโคราชพี่ก็พูดได้
นั่นแหละไทยโคราชเลย
ไทยโคราชพี่ก็พูดได้ไทยกรุงเทพพี่ก็พูดได้แต่พูดไปพูดมามันก็มาตกลาวเพราะพี่คนอีสาน
ลาว
พูดไทยปนลาวอีสาน ปนไทยสไตล์ยายบลคือเก่าล่ะพี่น้องก็อย่าว่ากันเถอะเนาะ ไปย่างตลาด ก็ไปเจอ FC น้องก็ไม่ได้ถามชื่อน้องเขาหรอกเพราะว่าเขาอะเวลาเขาดูคอมเมนต์เขาอะไรเขาก็จะบอกว่าจาก FC อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้บังเอิญก็ไปเจออีกไปเจอ FC อีกที่มาจากอเมริกาเขาก็เดินเข้ามาทักพอเราไปไหนเราจะถือกล้องเนาะถือกล้องถ่ายรูป เราจะถือกล้องถ่ายรูป แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าสไตล์เราเป็นยังไงหน้าตาเราเป็นยังไงเพราะเขาดูเราอยู่เขาก็เข้ามาทักแสดงความยินดีให้พร ให้ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังปีใหม่ขอให้ได้เจอรักแท้คนนี้เป็นคู่แท้นะอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เขาเจอเราเขาก็เข้ามาทักเพราะว่ายายบนอยู่ในที่แจ้ง และ FC อยู่ในที่มืดยายบนไม่สามารถจะรู้ว่าใครดูใครเป็น FC ใครรักยายบนไม่รักยายบนยายบนไม่รู้แต่ถ้า FC เข้ามาแสดงตัวเข้ามาทักทายยายบนก็ยินดีนะคะขอบคุณเลยขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ไม่ได้ว่าโอ๊ย มาแต่ใสกูบ่รู้จักมึงไม่ใช่นะคะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่นิสัยแล้วก็ ไม่ปฏิบัติอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในจุดนี้เรามีคนรู้จักได้ก็เพราะ FC ดูช่องให้เรามีคน มาเม้นมีคนมาแสดงความคิดเห็นมีคนนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่คนมาด่าเราไม่อยากได้ คนมาด่าไม่อยากได้ แต่มันก็ไม่วายที่จะมีก็ไม่เป็นไรในเมื่อมันหนีไม่พ้นเราก็รับฟังแล้วก็บล็อกไปอะไรประมาณนั้น ก็ดีใจนะทุกคนดีใจที่เห็น FC มาจากทางไกลหรือมาจากไหนก็แล้วแต่ อย่างวันนั้นไป เล่นน้ำอยู่กินข้าวอยู่หน้าหาด น้องเขาก็เป็น FC เขาพักอยู่กัมมาลาเขามาเจอเขาไปพักไปเล่นน้ำอยู่หาดเดียวกันใช้หาดเดียวกัน เขาก็สงสัยเขาก็มองแล้วมองอีกเขาก็เลยอดใจไม่ได้เขาก็เดินเข้ามาแนะนำตัว ยายหนูเป็น FC ยายเด้อใช่ยายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจเนาะเห็น FC เข้ามา อย่าง เมื่อคืนอย่างเมื่อวานเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ หมอนวดนะคะที่อยู่ ติดทาง สนามบินนะคะก็อยากเห็น อยากรู้จักพี่เขาก็นั่งแท็กซี่มาแล้วก็น้องที่อยู่พระรามเก้า น้องสุดาที่อยู่พระรามเก้าเขามีแฟนเป็นคน อังกฤษเหมือนกัน เขาก็อุตส่าห์นั่งรถมาทุกคนนั่งแท็กซี่นั่งรถนั่งไอ้นี่มาหาเราเสียเวลาเสียเงินเสียค่ารถมาเขาก็มาเขารู้ว่าเราอยู่จุดนี้ อยู่ตรงนี้เขาอยากเห็นเขาก็มาหา ก็ดีใจก็ขอบคุณมาไม่ได้มีอะไรนะเขาก็ไม่ได้มาแบบว่าให้เรา
เข้ามาแล้วก็ปัง
เป็นภาระวุ่นวายอะไรแค่เขา มาสวัสดีเรามาทักทายมาทำความรู้จักมาให้เราเห็นหน้ามาให้เห็นหน้าเราแค่นั้นเองทุกคน นี่ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีถือว่าเป็นความโชคดีของยายบลที
แต่เขามาเขาปัง
่มีคนเอ็นดูที่มีคนรักนะคะแต่คนชังช่างมันเถอะ ใช่ไหม
แต่
คนที่ชังช่างมันเถอะ
เขามาเขาปังนะคะ
เขามาหาเขาก็ถูกหวยนะเขามาเขาก็ถูกหวยเขาบอกว่า มียายแก่เอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือให้เขาก็ถูกลอตเตอรี่ก็ยินดีกับเขาไปนั่นแหละทุกคนก็ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่มีต่อกันเนาะ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวพี่น้องภาษาบ้านเฮาว่าเนาะหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่า นั่นแหละ อย่างยายบุญเนี่ยเห็นไหมก็ เราก็มาตามสายเพื่อนเราก็ทำความรู้จักกัน ก็รักกันไปมาหาสู่กันเนี่ยไปใส่มาใส่กระเดเพิงผ้ากันอย่างน้อยยายบนรู้จักกับน้องๆเขาตรงนี้ยายบนมายายบนก็ได้มาเที่ยวได้มาพักพิง ก็ได้มาพักพิง ก็มีนะว่า ก็มีคนว่านะมีเม้นมาว่า ดึกดื่นปานนั้นไปรบกวนเขาทำไม โรงแรมมีเยอะแยะห้องเช่ามีเยอะแยะคืนละ500 700มีทำไมไม่ไปเช่า มีนะคะแต่ว่าเราอยากมาพบปะกันเราอยากมาเจอกัน เราอยากมาเจอกันก่อนที่จะมาเราไม่ได้ถือวิสาสะมา เราก็คุยกันก่อนแล้วก็โทรนัดนู่นนี่นั่นกันก่อน แต่ โอกาสหรือเวลาที่เรามาเจอกันอ่ะ มันดึก น้องเขาก็เลยอ่ะก็ถือว่าเขาหลับไป น่ามองจะไปไหนน่ะจะไปไหนเอ่ย ทีนี้ก็เลยเขาก็เผลอหลับไปมันก็เลยเป็นอันว่าเราโทรแล้วเขา ไม่ได้ยินก็คือด้วยการที่เขาหลับเพราะมันในช่วงหลับลึกเนาะตีหนึ่งตีสอง แต่ก่อนหน้านั้นเราก็นัดกันดิบดีแล้วล่ะโน่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าถือวิสาสะดึกดึกดื่นดื่นกูก็มากูอยากไปกูก็ไปกูอยากไปหาเขารบกวนเขามันไม่ใช่นะคะ ถ้าเราไม่ได้นัดหมายหรือถ้าเราไม่รู้จักมักจีกันขนาดที่ว่า เราจะมาหากันได้เราไม่มานะคะเราไม่ถือวิสาสะ เราก็ให้เกียรติเราก็ไม่กล้ารบกวนเวลาของเขามันยามหลับยามนอนยามวิกาลเรารู้ แต่คนที่มาเม้นน่ะ อยากแซะมากกว่าอยากแซะเรามากกว่านั่นแหละทุกคนญี่ปุ่นน่ะไปใส่กับบ่อึดเพื่อนดอก เป็นแต่สิบ่ไปหา เว้นแต่สิบ่ไปหาแล้วเราไปเราไม่ได้ไปทับถมเพื่อนเราไม่ได้ไป สร้าง ปัญหาให้เพื่อนว่าต้อง ให้เพื่อนต้อนรับขับสู้กินอยู่หรูนอน กินดีอยู่ดีกินหรูอยู่แพงมันไม่ใช่มีอะไรเราก็ช่วยช่วยกันนะคะเราก็ช่วยช่วยกันเราก็นึกถึงว่าใจเขาใจเราอันนี้เป็น เขาเอิ้นว่าจังไหนอ่ะมันเป็นการสายสัมพันธ์ที่ว่า เข้าใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างพึ่งพากันน่ะแหมทุกคนคนที่ตีก็อย่าสะฟ้าวตีหลาย มื้อนี้บนดีใจนะดีใจที่ได้ไปเจอเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆได้มาทักทายโน่นนี่นั่นคือเราก็โอเคอ่ะเราก็ดีเขาก็ดีอ่ะ นั่นล่ะ เมื่อคืนนี่รู้สึกว่าจะหนักอยู่หนักในการสนุกสนาน หนักมาก <laughs> หนักมากแต่น้องถุงกับพี่หมอนวดอ่ะเขาก็รับงานของเขานะเขาก็ไม่ได้แบบว่า ทิ้งหน้าที่เขาก็ยังมีลูกค้ามาเขาก็ ให้บริการกับลูกค้าอยู่เมื่อคืนคนสนุกก็สนุกไป นั่นแหละเราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ ชิวๆกันค่ะเมื่อคืนสนุก หลังจากที่ว่าเรามาเจอกันต่างคนต่างมานะอย่างน้องพัดก็มาจากที่ทำงานอย่างน้องสมรกับแฟนเขาก็มาจากนู่นสมุทรปราการหอบหิ้วเครื่องเสียงมาหอบหิ้วของอยู่ของกินมาสมทบกันทางนี้ก็ อยากกินอะไรนัดแนะคุยกันว่าเรานั้นอันนี้นะประมาณนั้นก็ช่วยกันซื้อช่วยกันทำช่วยกันออกกินสนุกสนานปาร์ตี้นานทีมันจะมีทีหนึ่งเนาะมาเจอกันไม่ได้ปาร์ตี้ทุกวันไม่ได้นี่นู่นนี่นั่นทุกวันคนว่าก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเปล่าที่อยากว่าหลาย <laughs> ประมาณนั้นล่ะ ไอ้บทกับแปงแปงก็เสร็จธุระตรงนี้แล้ว น้องเขาก็หลังจาก น้องถุงที่ดูแลตรงนี้อยู่อ่ะน้องถุงเงินเขาดูแลตรงนี้อยู่เขาก็จะเปิดงานเด้เขาก็มีความรับผิดชอบหน้าที่การงานของเขาก็ต้องไปดูแลงานการลูกน้องเขาก็ต้องรอเปิดงานกันงานบริษัท เขาทำไอเนี่ยทุกคนกระเป๋าเดินทางอ่ะกระเป๋าลากใช่ไหมเป็นกระเป๋าลากกระเป๋าเนี่ย
มีทุกยี่ห้อแบรนด์เนม
เดินทางอ่ะเป็นของแบรนด์ด้วยนะทำอยู่ที่นี่อ่ะ เขาก็ต้องไปทำงานเพราะว่าหยุด หลังปีใหม่ก็ไปเปิดวันที่5ที่6ก็ต้องไปทำงานเราก็ต้องแยกย้ายกันไปยิ่งก็จะกลับไปบ้านไปทำมาค้าขายของญี่ปุ่นคือเก่านั่นแหละแล้วก็เรื่องพ่อใหญ่กะเราก็ยังจะแบบไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะถึงเวลาที่เราจะโคจรมาเจอกันอีกนะคะกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้เนาะ หลายๆคนกะเว้าจังสั่นเว้าจังสี่ว่าจังสั่นจังสี่เจ๊บุญก็ รับฟังนะคะรับฟังกับความคิดเห็นกับคอมเมนต์นะแต่บางอย่างเราก็ทำตามไม่ได้บางอย่างเราก็ทำตามใจเราชอบทำตามความสะดวกเรา เราคิดว่าอันนี้เราทำได้ไม่เป็นไรเราทำแล้วเราสบายใจ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็ทำมันก็จะอาจจะขัดกับคอมเมนต์ที่แนะนำมาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนเนาะประมาณนั้น คือจะให้คนอื่น มา control กับชีวิตของเราในการดำรงชีวิตของเราอ่ะหรือว่า เขาอยากไปยังสันเขาอยากจังสี่แต่ว่าเพื่อน FC เขาว่าเออยายเฮ็ดต่อยายมันบ่ดีโอ้ยยายจังสันจังสี่แต่เรากับพ่อใหญ่คุยกันแล้วว่ามันไม่เป็นไรก็คือเราก็ทำไปแต่สิ่งที่มันมีผลกระทบเข้ามามันมีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราทำโซเชียลมันดาบสองคมนะคะเขาก็ต้องรับตรงนี้ให้ได้หลายคนก็ เฮ็ดไปโลดบ่เป็นหยังดอก เราทำแล้วเรามีความสุขเรามีความสุขก็จริงแต่คนที่เข้ามาแทรก คนที่เข้ามาแทรก แบบให้เฮาทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีนะคะแต่ถึงเราจะไม่ลงถึงเราจะไม่ลง มันก็อีกประเด็นหนึ่งอีกมันก็จะหาว่าเราอ่ะสร้างเรื่องสร้างภาพเขาไม่รักจริงเป็นไงล่ะเขาไม่กล้าออกสื่อด้วยเขาไม่รักจริงเขาไม่กล้าแสดงตนนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างแต่พอเขาอยากออกสื่อเขามาแสดงตัวตนนู่นนี่นั่นกับเราก็กลายเป็นว่าคนเข้าไปคุกคาม สิทธิส่วนบุคคลของเขาอีกอย่างสี่นะทุกคนพยายามเจาะเข้าไปหาเฟซหาอะไรของเขาพยายามค้นหาแล้วก็เข้าไป ล้ำเส้นในการที่ เขาใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นไปแสดงความคิดเห็นไป หาเรื่องนู่นนี่นั่นให้ใส่ร้ายป้ายสีให้เฮาทะเลาะกันอย่างเสียมันมีคนที่มันไม่อยากให้เราได้ดีคนอยากให้เราทะเลาะกันให้เราเลิกกันมันมีแต่ก็สร้างแม่มันเถอะให้มันแผ่ไพ่ให้มันสาธุมันคิดบ่ดีก็ให้มันกลับขึ้นไปหามันเข่ามันเหมิดโหลด ขออย่าให้มันชีวิตมันมีความสุขให้มันมีแต่ความทุกข์น่ะ มันหักไผหรือมันสร้างครอบครัวอีหยังก็ให้มันแตกแยกมันมักยุแยงตะแคงรั่วคนอื่นหลายมันแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดีกับคนบ่เป็นก็ให้มัน ทุกข์ตายไปโลดแม่นบ่ทุกคนว่าเอ้าเว้าไปหลายซ้ำนั่นล่ะถ้าน้อง สุนีมากินข้าวนำกันคือบ่ทันเห็นผู้อยู่ตามนั้นทุกคนบ๊ายบาย